ในงาน Empathy the Path to Resilience Resilience เราอาจจะใช้คำว่าฟื้นคืนกลับ มานะคะ หลังจากสถานการณ์ที่มีความหนักหน่วง ใน session ของนิดเองเราก็จะมาพบกับ เราจะสร้างเด็กของเราให้มี Resilience ได้ยังไง สร้างเด็กของเราให้มีความสามารถในการฟื้นคืนจากสถานการณ์อันยากลำบากได้ยังไงค่ะ
วันนี้หลินอยู่กับดร.ธรรมนนท์นะคะ กิตติเวชกุล หรือคุณนิดค่ะ คุณนิดเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เป็นคนที่ทำงานบำบัดนะคะ เป็นครูนักบำบัดนะคะ แนวมนุษยปรัชญา แล้วก็ใช้จิตวิทยาแนวสเทียนะคะ แล้วก็ทำงานบำบัดโดยเฉพาะกับเด็กๆพิเศษทั้งหลายค่ะ เดี๋ยววันนี้อยากจะให้ครูนิดเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยว่า Resilient Kids เนี่ยคืออะไรคะ คือยังไงคะ เด็กของเราเป็นยังไงคะ
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็คงอยากให้ลูกเติบโตอย่างมีสุขภาวะที่ดีใช่ไหมคะ ทุกคนแต่ดูสุขภาวะที่ดีคืออะไรอ่ะ คือหมายถึงว่าเขา มีสุขภาพกายที่ดีเท่านั้นหรอ ไม่ใช่ เราอยากให้เด็กเนี่ยมีสุขภาพจิตที่ดี แต่ในหนทางชีวิตเนี่ยมันไม่ได้โปรยด้วยกลีบกุหลาบใช่ไหมคะ มันมีความยากลำบากอยู่บนหนทางแน่ๆ Resilient Kids หรือเด็กที่มีความสามารถในฟื้นคืนก็คือ เขาเมื่อเจอภาวะที่ยากลำบากแล้วเนี่ย เขาสามารถรับมือกับมันแล้วก็ จัดการกับอารมณ์ความรู้สึกแล้วกลับมา ดำเนินชีวิตของเขาต่อไปได้ หรือเมื่อเขาพบกับภาวะอารมณ์ที่มันหนักหน่วง ความโกรธ ความกลัว ความวิตกกังวลแล้วเนี่ย เขาก็สามารถที่จะ รับมือกับมันแล้วก็กลับมามองมันอย่างเข้าใจ หรือว่าค้นพบพลังที่จะทำให้เขาเดินบนหนทางที่ยากลำบาก ถ้าเราจะเห็น เด็ก Resilient Kids ก็อาจจะต้องเห็นว่า เอ้ย ในบางทีเขาก็ไม่ได้อยากทำ ในบางทีเขาก็เจอสิ่งที่ไม่พอใจ แต่เขาก็สามารถที่จะ พยายามที่จะเดินมันต่อไปด้วยความเข้าอกเข้าใจ โดยไม่ได้ปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกด้านลบ อันนี้แหละค่ะ ก็สิ่งที่เราจะได้พบกับ การเรียนรู้เพิ่มเติมในช่วงของ Empathy Festival ของเรานะคะ
ค่ะ แล้วพี่นิดจะแนะนำเทคนิคทักษะต่างๆที่พ่อแม่จะใช้เพื่อช่วยให้ลูกๆของเขามีความเป็น resilience มากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แน่นอน ส่วนหนึ่งเนี่ย เราก็จะอาจจะพูดถึงว่าทำไมเด็กถึงขาด resilience แล้ว กลไกสมองที่จะช่วยให้เด็กฟื้นคืนกลับมามี resilience เนี่ยทำยังไงนะคะ แล้วก็เราก็แนะนำการใช้ NVC ที่จะเข้าไปช่วยในสถานการณ์ที่เป็น resilience แล้วให้เข้าใจว่าเอ้ยมันไม่ใช่การที่แค่เข้าใจลูกว่าเป็นยังไงแต่บางทีเราก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะ ผลักดันเขาบางอย่างให้เขาพบกับความท้าทายหรือว่าบางอย่างที่เขาอยู่ในสถานการณ์ที่หนักหน่วงเนี่ยเราจะรับมือยังไงเพื่อไม่ใช่เป็นการ ให้เขาจมอยู่กับความทุกข์หรือเป็นการที่ให้เขา กดดันเขาจนเกินไปแต่เสริมศักยภาพภายในให้เหมือน resilience ก็คือเหมือนที่เขาล้มลงไปในฟูกแล้วเขาก็สามารถที่จะกลับขึ้นมา ค่ะ
ฟังดูแล้วแบบว่าอยากจะเข้าไปเรียนด้วยเลย ถ้าไม่ใช่เป็นพ่อแม่หรือว่าไม่ใช่คนที่มีบุตรหลานเนี่ย เข้าไปแล้วเราจะได้ประโยชน์ไหมคะ เราเป็นผู้ใหญ่ทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เนี่ยอยากจะบอกเลยว่าคนทุกคนเนี่ยควรจะเรียนรู้เพราะว่าทุกวันนี้เราเห็นเด็กแล้วเราไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นสุขภาวะที่ดีอะไรเป็นสภาวะที่เกื้อกูลต่อการพัฒนา บางทีถ้าเรารู้เนี่ยเข้าใจว่าการสังเกตว่าเด็กเนี่ยน่าจะมีสุขภาวะที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเด็กน่าจะมีภาวะของการขาด resilience เนี่ย จากการความรู้ในชั้นเรียนเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจสภาวะแล้วก็อาจจะสื่อสารกับพ่อแม่ได้เบาๆอันนี้ก็ขอบคุณคุณหลินมากนะคะก็จะทำให้ คุณนิดเองเนี่ยก็อาจจะพยายามบอกหินเรื่องราวเล็กๆน้อยๆแบบนี้ฝากไปสำหรับการสังเกต ในสภาพแวดล้อมรอบข้างที่มีเด็กแล้วก็มีผู้ปกครอง เราทุกคนย่อมเจอกับญาติพี่น้องหรือว่าคนรู้จักหรือเพื่อนเราที่มีครอบครัวค่ะเราจะได้บอกเขาว่าเรารู้สึกมีข้อสังเกตบางอย่างว่า น่าจะช่วยเหลือเด็กให้มีความแข็งแกร่งหรือมีความสามารถในการรับมือกับสิ่งที่ยากลำบากได้มากกว่านี้ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะคะ ติดตามคอร์สเต็มๆของครูนิดได้นะคะ ในงาน Empathy A Path to Resilience ค่ะ ลงทะเบียนได้เลยนะคะ เข้าไปดู ข้อมูลได้ที่ www.empathyfestival.com ค่ะ ตอนนี้รับสมัครแล้วนะคะ
อ๋อคอร์สของคุณนิดอยู่เวลา
ขอบคุณมากค่ะ
วันเสาร์นะคะตอนทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่ม
โอเคค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ